อยากจะได้พูดว่าทีมงานน้องบ่ทันมีผู้สาวนะครับผมนะครับนอนอยู่ชนบทนี่แหละ
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องอีกรอบหนึ่งเนาะครับเนาะ
อะไรอะไรครับอะไรอะไรใครที่ไหนครับ ผมก็เป็นคนไม่ค่อยพูดจา
อ่ะ โอเคครับตอนนี้ผมอยู่ที่นะครับทางเขา
มอสมอส
เอ่อทางเขาท่าม่วงนะครับ
เสียงเข้าไหม
ทางเขาท่าม่วงก็คือ ก็คือว่าจุดเนี่ยเขาต้องนั่งเรือเขา นะครับวังหันนี่รถตู้มันพัง นะครับวังหันนี่รถตู้พังครับพี่น้องจำเป็นต้องนั่งเรือเขานะครับตอนนี้ประสานเรือไปเรียบร้อยก็คือบ้านท่าม่วงมีอยู่สามหมู่นะครับก็คือของทั้งหมดเราจะเอาลงที่นี่เลย นะครับแล้วก็มีของส่วนที่เหลือก็คือที่รถตู้เรารถตู้เขามันพังครับตอนนี้ นะครับแต่ได้รับการช่วยเหลือแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเขาก็บริยุทธ์ปฏิบัติหน้าที่นะครับกลับมาซอยพี่น้องจุดนี้ก่อนนะครับก็คือจุดท่าม่วง เนาะครับเนาะอ่าจุดท่าม่วงนะครับเดี๋ยวจะงอยเขาสินั่งเรือเขาตอนนี้เราสิประชุมทีมก่อนเพราะว่าเขามีอยู่สองทีม คือทีมทางกู้ภัยสว่างที่เป็นมาสมทบแล้วกับทีมเฮาคือซองดูฮี เนาะครับเนาะ อ่านี่บรรยากาศครับพี่น้องข้างหลังเบิงอ่าแย่งไฟไปเบิงครับ เราต้องรอเรือมาก่อนนะครับตอนนี้นะครับถึงจะเข้าไปได้นะครับ อ่ะมา มาไอสิแจกงานบัดนี้แต่ละคน กู้ภัยอยู่ไส ฮะ อ่าทีมกู้ภัยสว่างเหลือบ่ครับ อ่ะอัน อ่ะบัดนี้เด้อบัดนี้มันสิมีทางนี้กับสิเขาคือกันแม่นบ่ครับ
จ้าเข้าบ้าน
อ๋อสิเข้าบ้านคือกันเนาะเอาสิเฮาทีมงานเฮา มาไอสิบอก ตอนนี้คือเอาของลงให้เบิดเลย
ครับ
ที่เป็นของแห้งเด้อนมนมอย่าพึ่ง นมสองลัง แล้วก็ที่เป็นของแห้งมาม่าปลากระป๋องยารักษาโรคเอ่อ อิหยังเกาะอีกอันหนึงไหม ยารักษาโรคแล้วก็ แล้วก็อ่าพวกผ้าอนามัยพวก แพมเพิร์สเด็กน้อยเอาลงหนีเลย เอามากองไว้ข้างหน้าล่อเรือมาเขาก็สิได้ออกเทีเดียว เห็นป่ะครับแล้วก็ก็คือผมตอนตอนนี้นะมันไหลเฉียวป่ะ
ครับครับเฉียวเป็นบางมองไปได้ครับ
ประสานทั้งเทศบาลแล้ว
ครับ
คือว่ากลางคืนเพิ่นบ่ค่อยอยากเอาเรือออกมันอันตรายนะครับ
อืม
เรามันมันมีบางช่วงน้ำมันเสีย
คือเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ถนัด
เขาอยู่บ่ค่อยอยากเอาออก
เพิ่นบ่ถนัดแต่ที่ประสานให้ผมไปเรื่องอย่างเรือไปส่งคนนี่บ่
อบตครับ
อ๋ออบต
ตสิบเรื่อง สามลำ
อ๋อสามลำ
ได้ ลุงพลกับห้องไอ้เอก
อ่า
ที่ลำเขาสแปรไว้แต่เพื่อนนั่น
ของเราของไอเซียนเดี๋ยวเขาไปว่า
เสี้ยน
ไอเซียน
กับโลกคือผมประสาน หมู่บ้านทำบองสามหมู่ไหม
เราเราประสานไอเซียน
ครับ เอามาเลยไอ้มันบ่เป็นหยังดอกผมว่า
มาโลดครับ
เพราะว่าเฮามีทีมกู้ชีพอยู่มีทีมนี่ทีมทางสว่างกับมา ครับสิได้เขาเทีเดียวเลยเพราะว่ามันถือตัดน้ำตัดไฟบ่บ้านนี่
ถือตัดน้ำตัดไฟครับ
อ๋อ
บุฟฟ้ามื้อนี้เขาก็เอา
เอาเครื่องปั้นไป
เครื่องปั้นมาให้
ปั้นไปให้หมายความว่าปั้นให้โทรศัพท์ไปชาร์จโทรศัพท์ให้ติดต่อสื่อสารกันได้ส่ำนั้น
ครับ อ่าโอเคบ่เป็นหยังเดี๋ยวผมก็จะเอาของลงนี่เบิดเลย
ครับ
เพื่อที่จะเข้าไปซอยจุดข้างในเนาะ
ครับผม
นะครับอ่ะสว่างมาผู้ดีไปแจกชูชีพเดี๋ยวทีมเฮาสิเขาแค่เรื่องมีหน่อยเด้อ อ่าผู้เชี่ยวชาญอีหลี กาจิมี่พี่บังเข้ากับผมไหม เออเดี๋ยวดูก่อนว่าถ้ามันเข้าได้หมดก็ไปหมดเลยเอาตอนนี้เข้าซอย
น้ำกลอบตมันเนาะ
ได้ได้ครับ นมเอาไว้ก่อน แมนเอาเอาเอาลงสามลังพ่อ เออ
อันตรายครับ
พี่บาทไปไหน ไอ้บาทถอดถอดอันกล้องออกเด้อ อันนี้ไฟส่องสว่างเจ้าถอดถอดไอ้หมุนอันกล้องออกอะเอาเอามาไว้ในฟอร์จูเนอร์ก็ได้แล้วก็เสียบอันนั้นไปแทน ใส่ได้อยู่ฮะ
หมุนกล้อง เดี๋ยว
อ่ามันจะมีหมุนกล้องกล้องอยู่ใช้ตอนนี้
อยู่ในรถ
เอามาใส่ฟอร์จูเนอร์ไว้ แล้วใส่ในกระเป๋าจะไว้ก็ได้
ครับ
แล้วก็หมุนหมุนหมุนตัวนี้เด้อ
โอเค
แล้วจังเปิดเดี๋ยวเอาไว้ส่องสว่างเพราะว่าไฟฝ่าบ่มีเลย ไฟฉายเขามีจักอันเถอะ
สองกระบอกตัวนึงเลย
อ๋ออ๋อชูชีพ
โอ้โหชูชีพเก่ามาก
ไม่เก่ามันโดนใส่
เอาไอ้มอสใส่ไป
พอดีรถคันนั้นเขาจะกลับเอาของลงตรงไหนครับ
เพิ่นสิเพิ่นสิกลับแล้วมันบ่ เอาเอามาเลยบนนี้เลย
โอเคครับโอเค ขอแรงครับขอแรงขอแรง
เอาแรงเดี๋ยวอย่าเพิ่งใส่บัดนี้ เอาสิก่อนไปขนใส่เพิ่นก่อนไปทีมเงาทุกคนทุกคนน้องหน้าวินไปขนของละ อ่ะ เดี๋ยวคอยเดี๋ยวเขาจะเป็นบรรยากาศเหตุในคุณดิ นี่เอาไว้นี่เด้อ อันนี้เจ้ากะสิเจ้ากะสิกลับพร้อมข่อยเนาะ
เออแม่นครับ
เออมาข่อยสิใส่ก่อนเลย
อันนี้ของสองไอ้ช่องครับ
ครับ
ขอถ่ายรูปนะครับ
ครับครับได้ครับได้ครับไป
ผมมาจากไกลยืนมาครับ
มาแต่ศรีสะเกษครับ
นะครับ เป็นกำลังใจนะครับ
ขอบพระคุณครับผม
ขึ้นไปศูนย์อพยพไหมครับ ศูนย์อพยพไปไหม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวบนหนีก่อนนะบนหนีก่อนครับท่าน
โอ้เดี๋ยวนั่งก่อนดิ
แมนเดี๋ยวผมสิเขาซอยข้างในก่อน
ว่ามันมีศูนย์อพยพของบ้านทำวังอยู่
อ๋อ
มันเขาเจ้าสิมาอยู่นี่เครื่องนึงแล้ว
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวผมเขาเขาข้างในก่อนดีกว่า เอา
เออเดี๋ยว ล็อกดักเลยนะ
ฮะ
ดักด้วย
ล็อกดักด้วยเหรอ อ่าเดี๋ยวค่อยล็อกเดี๋ยวค่อยล็อกตอนขึ้นเรือ เอาว่างนี้เลย เอาเดี๋ยวเอามามา อ่ะมาทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งพี่ไอ้ เอาซอยในการก็นอนจังเมื่อเนาะอ่าแก๋วแนวเนี่ย
ครับแม่ แก๋วครับอย่างเดียว
อ่า
ได้ไหม ครับ
ของเจ้าเหลือหลายอยู่มันบ่
หลายหลายครับรถตู้ข้างหลังก็เหลือหลาย
อ๋อโอเคเอาลงนี่ไปเลย
เหลือข้าวก็หลาย เสื้ออีกเสื้อผ้าอีก มาม่า มาม่า
อืม แมนครับ แมนเดี๋ยวผมเอากึ่งครึ่งสิ เดี๋ยวที่เหลือที่อยู่ในรถพวกผมเนี่ยผมจะเอาขึ้นศูนย์อพยพให้เด้อ
ของ จะเอาไปแจกของไปแจกรอบนอกก่อน พอดี ครับเรือเครื่องครับครับ ผมติดต่อ
ปาดน้ำขึ้นหลายแถวฮึ
ผู้ใหญ่เชียงไม่ได้
เอาออกมาเลยของเพิ่นว่ารถเพิ่นสิกลับ เสื้อผ้า อ๋อมีเสื้อผ้าด้วย หายใจบ่ออกวะ ถอดก่อนเด้อ อัน รัดคิวมานี่ก็ได้ เอ้า
อบตเขาติดต่อกันแล้วครับ ครับ ผู้ใหญ่เชียงไม่ได้
ครับ เดี๋ยวค่อยเปิดในเรือก็ได้ไอ้
เอออันนั้นผมถือก็ได้มั้ง ไฟน่ะมันจัง
อ่ะเอาไฟนั่น
เอาไฟนี่ผมถือมันจะเงี่ยงตาย
เออเอานี่ ชัดปะ พอมันชัดปะ ชัดอยู่มันปะ
ใช่สว่างกว่า
ตัวไหนดีกว่า บอมันบอร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ นี่ กุญแจแดงฟอร์จูเนอร์ เอาไว้ในรถเลย อ่าครับ ใช่ใช่เดี๋ยวเราต้องเอาของลงนี่ก่อน น้ำน้ำแห้งป่ะครับ
มันจะแห้งอยู่ครับ
อืม เขาก็ต้องเบิ่งกระแสน้ำก่อนเนาะ
คือเจียวไปบ้านผมก่อน
ตัวนี้บ่
อยู่ริมอยู่ไกลๆแต่มันอยู่อยู่ถนน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเพราะว่าเรือมันสีมาแล้วผมสิขนส่วนหนึ่งก่อนแล้วกัน กำลังกำลังลำเลียงครับพี่น้อง
พอดี แจกของ หมู่บ้านเราตอนนี้แม่จะเราเอาเรื่องมาหัด
ได้ลงน้ำไปแจกบ่จะได้เปลี่ยนชุดเลย
ฮะ
ได้ลงน้ำบ่
บ่เหลือคิดว่านะ
โอเคบอสใส่ชุดนี้ชุดนี้เลย เดี๋ยวชุดเปลี่ยนชุดเลย
ได้ได้ได้
เรือเราลำหน่อย
ตอนนี้เขาประสานคือประสานเรือทองแบนไว้เนาะครับในพื้นที่เนาะ กะเดี๋ยวสิเขาเอาเรือทองแบนเขานะครับจุดนี้ผมไปบ้านอันยังเกาะว่างยังเกาะพี่ วังวังเวิงเออวังเวิงมาแต่เข้าไม่ได้เพราะว่ามีมีคนมาช่วยเยอะแล้วนะครับเราก็เลยเลยเปลี่ยนขบวนมาช่วยที่นี่ก็คือบ้านท่าม่วงนะครับ เอาเอาที่เขาเอาที่เดือดร้อนที่สุดคือถือตัดน้ำตัดไฟแล้วก็ เอ่อเป็นเกาะประมาณสามหมู่ประมาณสองร้อยหลังคาเรือนนะครับก็ของที่เหลือเราก็จะนำเข้าสู่ไอ ศูนย์พักพิงนะครับผมเพราะว่ารถเราก็ต้องรอซ่อมอีกนะครับรถซ่อมครับพี่น้องรถตู้เสีย นะครับผม
บางงูเพิ่นบ่กล้ามาครับ
บอกครับ
เรื่องมันรับหน่อยคนย่าน
อ๋อบ่เป็นหยังคันอันหมู่ใดบ่กล้ามาผมสิเอาฝากไว้ศูนย์อพยพกันแล้วกัน
ได้ครับ
แล้วก็น่าคอยนำแจกจ่ายกันอีกเทื่อนึง
มันนี่มี
ครับแต่เบื้องต้นเดี๋ยวผมสิเอาพวกของจำเป็นเข้าก่อนเสื้อผ้านี่อาจจะเอาไว้ศูนย์อพยพ
ครับ
แต่ว่าพวกของจำเป็นพวกอาหารแห้งที่ผมเตรียมมาพวกสิได้ใส่เลยอ่ะ
ครับ
อาหารแห้งพวกเนี่ยกะสิกะสิได้เอามานี่แหละ
ว่าบ่ทันได้ฝากไว้บ้างบางก้อน
ครับได้ได้ ได้ครับผม
มีมีทีมงานมาเดี๋ยวเราผมฝากเบอร์ไว้
อ่ะทีมงานมอดมอดเอาเบอร์ไว้ได้ครับ
เราเอาเบอร์ไว้ถ้าจะเดี๋ยว
ครับ ครับสู้ๆครับพี่น้องแก๋ว เรือสามลำ เรือสามลำ
ไม่แล้วอันนี้เอาของเราลงเลยได้ไหม
ใช่ของเราจะลงด้วย ของเรามันขึ้นคันไหนกระบะใช่ไหมพี่
กระบะพี่ไงเนี่ยคันเนี้ยน้ำมาอยู่ในเนี้ย
น้ำน้ำอ่ะ
แต่น้ำมันเยอะ
น้ำมันเยอะแล้วผมว่านะเอาของ
เอาของแห้งดีกว่า
เอาไปหลายบดีไม่หมด
เอาไปหลายเป็นจังหวะอยู่กระชีเลือกเลือกไป
ผมอยากเรือมันมัน
ไม่แล้วแล้วแล้วที่นี่น้ำเยอะไหมที่ที่พักพิงเนี่ย
ที่พักพิง
ที่ที่ที่ อะไรนะพี่
ขาดน้ำเอาเอาไปไว้ที่
ไม่ขาดขาดน้ำคือตรงนี้มันเอาไว้แล้วพี่ก็แจกจ่ายได้ใช่ไหมน้ำ
อ๋อของผมมันเป็นที่ทำการผู้ใหญ่บ้านตรงนี้ครับของผมมัน
พี่พี่เขาเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อ
ตรงนี้มันแค่แค่หมู่ตรงนี้แต่ผมก็กระจายตรงนั้นได้ให้เขามาเอาที่บ้าน
เอาได้ได้
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวน้ำบางส่วนเอาไว้บ้านพี่
เดี๋ยวตัวนี้คือต้องเอาลงก่อนเพราะมันมีสองทีมมันมีทีมผมกับทีมกู้ภัยสว่างที่เขาจะเดินทางกลับ
ไม่สายหักดาบ แบบนี้ แต่ว่าลอยได้
ลอยได้ลอยได้
ทำงานหนักมาก
ครับผม
โทรบอกแล้ว
อ๋ออีหลีบ่มันเป็นยังไงครับ
ลอยไม่รู้ว่าจะลอยไปตรงไหน
รถเป็นไงแน่
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
รถเป็นไงแน่เขาบอกว่าไง
ฝากซอยชีวิตผมเลยนะครับ
ประสานงานให้อยู่
อ๋อครับรถตู้เสียครับพี่น้อง
ยังเป็น
อ่ะ อันนี้อะไรอันนี้มาม่าใช่ไหม
โอ้ได้ได้ได้
อ่างั้น เอาทีนี้ทีนี้ครับผมเดี๋ยวเอาถุงยางชีพเราลงเลยของเราที่เป็นชุดอะแจกตามบ้าน ของรถอยู่ในรถคันกลางนี่ครับช่วยกันหน่อยครับผม คันนี้มีอะไรของท็อปมีนมใช่ไหม
โดย มีนมกับน้ำ
ไปไปท่าค่อยเราว่า
ยังเลยครับ
ท่าค่อยกันนะมาโจทย์น้อยกันนะ
เดี๋ยวทาคอยกับทาไอ้ม่วงนี่ติดกันบ่
บ่ครับ
แต่ว่ามันมันท่วมติดกันบ่พื้นที่
มันจะห่างกัน หลายโลอยู่
เอาไงคือมันมันเป็นพื้นน้ำมันเป็น
แม่นครับ
พื้นน้ำเดียวกันบ่
คือน้ำเดียวกัน
เรือไปได้บ่
ได้ครับ
อาจารย์อาจารย์ผู้ใหญ่ประสานให้ผมเลยผมสิซอยอยู่นี่ขึ้นนี่
มื้อนี้เดี๋ยว
แม่นผมสิพยายามซอยขึ้นนี่เลยเพราะว่าย่ำเสาคน
ครับเดี๋ยว เราประสานทับค่อยก่อน
อ่าประสานทาคอยขันมาได้พวกของเฮาหลายแห่งครับ
ครับครับ
ซอยได้เบิด เอาเอาช่วยเอาใครว่างน้องๆช่วยกันต่อคิวรับถุงยังชีพมานี่หน่อยเร็วใครว่างครับพี่วานหน่อยครับมาเอาบุญด้วยกันเร็วๆน้องๆว่างอยู่ต่อคิวรับถุงยังชีพมาว่างวันนี้นะครับเร็วๆครับ อ่าแก๋วเลยแก๋วเลย กระทั่งพี่ผู้ใหญ่ประสานไปเลยสามสี่มูเดี๋ยวพวกผมจะซอยอยู่นี่ละขึ้นนี่
เดี๋ยวผมสิประสานที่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 คนที่ประสานไว้
อ่าให้มันเข่าได้ขึ้นเนี่ยนะ
ครับครับ
มันเป็นพื้นน้ำพี่ไม่ต้องกลัวใช่
ผู้ใหญ่อยู่ไสเนี่ย ฮะอยู่ไสก่อน
อ่าผ่าอนามัยมา อ่ะวางนี่เลย
ผู้ใหญ่พ่อสิมาหน้าวัดหนองเลยบ่
ครับมีเทียนเทียนเออ ต่อไปนู่นก็ได้ครับอ่าต่อไปวางกองไว้รวมกันกันเลยก็ได้เพราะมันไปช่วยที่เดียวกัน แมนครับไม่ต้องแยกว่ากองไผ่นะครับ อ่านี่ยารักษาโรคอ้าว อ่ะ ผู้ใดพัดกับพ่อน้องหิวเข่าละบาดเนี่ย อืมจังบ่เป็นบักสังบาดเนี่ย โอ้ ห่วยมามามาอักคือแต่ละ
ถ้าค่อยมีจักหมู่ครับ ถ้าค่อยสองหมู่ก็ให้เอารถเอารถเทศบาลชนบุรีบูรณ์มามาหาเอาอยู่นี่เลย
นะไม่เบียไม่เบีย
เนาะ ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยผู้ใดผัดกะเพรา
ติดต่อผมนำได้เลยครับเดี๋ยวผมจะได้บอกเพิ่นด้วย ครับ อ่าถ้าค่อยมันออกมาบ่ได้แต่เพิ่นสิประสานรถเทศบาลออกมาครับ
เอาได้ครับได้
สองหมู่
ได้ครับโอเค ทาคอยเนาะครับเนาะ มีมีอะไรบ้าง ถุงยาง เอาลงออกหมดเลยคันนั้นน่ะเอาลงเลยหมดเลย เอาลงหมดเลยถุงยางชีพ มาเลยมาเลย อ่ะเอาถุงยังชีพตัวนี้เขาจิแจกก็คือมือนี้นะครับผมจิแจกเขาไปซอยเหลือขึ้นในพื้นที่เลยนะครับหมู่บ้านท่าม่วงเลยมีท่าควายน้ำเนาะ ของเขาขนมาหลายแห่งนะครับพี่น้อง พอโจ๊กก็รถเสียพร้อมก็อยู่ในรถตู้ก็อีกหลายแล้วก็ต้องปักหลักอยู่นี่ขึ้นนี่นะครับ ใช่ โอ้ยเขานอนโรงแรมสามคนนะ
รอรอรวยรวย
ครับสาธุครับผม
รวยรวยลอยล้านเลยนะจ้า
สาธุครับสมพรปาก
เบิ่งอยู่เด้ไหลสวนสาวหน่อยเมื่อนั้นน่ะ
น้ำบ่อน้ำคว้างเป็นร่องน้ำใจครับพี่น้องครับสุขุทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้ ทีมงานของพวกเฮาเนาะครับเนาะ ผมฝากกดไลค์กดแชร์นี่ด้วยครับพี่น้องครับเพราะว่าเพจผมมันถือปิดการมองเห็นอยู่นะครับช่วงนี้ สัญญาณชัดเจนเนาะ นะครับมาบ้านดอนดูยังค่าวสันนะครับดอนดูเดี๋ยวจะเดินทางไปนะครับจะไปเป็นท่าค่อยใช่ไหมท่านผู้ใหญ่
ท่าค่อยครับ
อ่าท่าค่อยเอารถมาหับมันบ่
ครับผม
โอเคครับกะจิกองออยกันอยู่นี่ก่อน
ครับ
ทีมงานเฮา เล่นน้ำกันอยู่นี่แล้วมื้อนี้ อันนี้ถ่วมมาแล้วหลายมือครับอ่าถ่วมมาแล้ว
เอาวันวันพฤหัส
มื้อนี้มือที่เท่าไหร่ครับ
ห้าวันแล้วมั้ง
มือที่สี่
อ๋อ
มื้อนี้วันอาทิตย์เอ้ยวันจันทร์วันที่ห้า
ฮัลโหลครับ
ห้าวัน
โอเคโอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เลยครับ
ปีหนึ่งเริ่มเขาแห้งสุด วันเดียวจบ
นี่เป็นผู้ใหญ่หมดเลยนี่
ครับ ผมก็เตรียม
ตัวยังถอดออกกัน
ยังเลย
ถอดเอาไปไว้ในรถ
ตามท่อไว้
เดี๋ยวเรากูไปกระเป๋า
แต่รอบนี้ ยอมเลย
ของของมีค่าถอดออกให้หมดนะเพราะว่าลงน้ำล็อกเดี๋ยวล็อกรถไว้
ไม่มันถึง
ถึงถึงสัญญาณ
จะไปถ่ายพวกเขา
ได้ถึงถึงไปเลยไปถ่ายได้เลย
โทรศัพท์ผมเก็บในรถหรือเอาไป
เอาไปด้วยพี่มันต้องใช้ไฟ
เอาแฟลชเลย
ใช่ ไฟเขาน้อยมากเลยนะ
ในแม่คันคันคันนะครับ สารนายกเลย โอ้โหไม่หรอก
เมื่อคืนเบิร์นหู
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสู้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  เบิดแล้วมันปะ หมดแล้วเอาคันนี้ถอยไปเก็บนู่นเลยพี่
เอาไปเก็บเลย
เอาไปเก็บจ้า
อ่าถอยไปนู่นเลย ใครล่ะ ใครขับคันนี้
อยู่กับพี่โอ
เอา เอาให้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 ท๊อปมอซอถอยกันเลยครับ
โอ้ได้เลยครับ
เออซาร่า
เดี๋ยวแป๊บเดียวนะ
โอเค
เดี๋ยวขออนุญาตทำภารกิจ
คันนี้เหลืออะไร มาม่า
ครับกับมาม่า
อ่ะเอาตัวนี้ต่อ มาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวขนคันนี้ต่อเลย คือหมดอ่ะ ครับ แป๊บหนึ่งเด้อหามเด้ออย่าพึ่งท้ายเด้อไอไอทำงานก่อนแป๊บหนึ่ง เอามาขนคันนี้ต่อเลยครับขอแรงนะครับผม นี่ครับขนคันนี้ต่อเลยเอาลงให้เบิร์ดมามา มา
เอาไว้ถึงจะเรียกกันแล้วครับผม
โอมเอาคันนั้นถอยออกกันไหมหรือให้ใครเออถอยแล้วปิดไฟไว้เลย อ่ะคันนี้หมดเลยครับ อ่ะหลีกให้เพื่อนแน่แป๊บนึง เรือกำลังสีมาเนาะครับเนาะโอเค ผมอาจจะได้แจกเป็นกองไงเลยพวกมาม่าบอกปลากระป๋องเพราะว่า
แจกไว้แต่ว่าให้ผู้บางคนไปจัดสรรกันนะ
ครับ เอาเขาไปเอาไปเลยครับ
ไอ้นี่ครับผมผมขอให้ให้คนที่อพยพอยู่หันนะครับ
ยุ
คนที่ออกไปอยู่ต่างหาก
อ๋อโอเค
ผมบอกแล้วผมบอกแล้ว อยู่อยู่คุณว่าโค้งหินขาว
ครับครับอยู่นี่ครับอยู่บ้านนุ่นสังจุดหนึ่งเอา
เอาไม่อ่านรถสามสิ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยเลือกเอาครับให้ผมเอาลงให้รถให้เบิร์ดก่อน ครับผม ไฟฟ้าถือตัดเนาะผู้ใหญ่เนาะเพราะว่าผมเอาเทียนมาให้หลายอยู่
เราพ่อเราพ่อเอาเรือมาวัดหนองหรือว่า ตอนนี้แล้ว มาเอาของมาเอาของมาเอาของ พอดีเพิ่นเพิ่นมาแบบ เฝ้าเลย
อันนี้สิเขาเป็นในบ้าน
แมนแมนครับ อ่ะ
เหลือแต่หลังคาครับหน้าบ้าน
หน้าบ้านเหลือแต่หลังคาหัวยาวา
ข้อผมเลยเหรอ
บ่
ดูมูไหนอยู่ขอเทียบข้อเนี่ย อายุกลุ่มไหน
ผมอยู่ผมในบ้านอยู่ถ่วมบ้านผมแต่หน้าบ้านเพิ่นครับข้างของบ้าน
ไปเลยก็ยุกลุ่มเนี่ยกลุ่มหน้าบ้านนี่เลย
ม่อนถอดแมสหล่น ครับพี่น้องเดี๋ยวเฮาสีมาไล่ให้อีกก็คือตอนเขาเนาะครับเนาะ ตอนเขาไปในพื้นที่อีกรอบนึงเนาะครับตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตซอยทีมงานเคลียร์ของเคลียร์หยังแล้วก็ บัญชาการเหตุก่อนนะครับตอนนี้ นะครับผม อ่ะจบไลฟ์เพียงสำนีเดี๋ยวค่อยค่อย ค่อยไล่อีกเทื่อนึงครับขอบคุณทุกแรงใจกันครับผมแก๋วสู้ๆด้วยพี่น้อง มื้อนี้คือนอนนี่เรามื้อนี้แก๋ว